เมื่อเมื่อตอนก่อนตลาดปิดนะฮะใครที่ติดตามรายการพี่ม่อนในช่วง Facebook Live นะก็จะเห็นว่า short ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง นั่นเอง เราให้ปิดที่ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะฮะก็ซีรีส์ H ถึงนะฮะแต่ว่าซีรีส์ Z นักทุนที่ตาม Z เต็มที่ก็คือ หนึ่งศูนย์หกสาม นั่นเองนะฮะค่ะก็สั้นๆนะฮะตลาดก็ปิดอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ยืนยืน จอมานก็บอกว่าต้องยืนให้ได้ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง จุดถึงจะเป็นจุดกลับตัวขึ้นไปข้างบนนะฮะแต่ว่าถ้าหากหลุดนะฮะหลุดสิ่งที่จอมานมอง เร็วร้ายสุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดเท่านั้นเองนะฮะแกบอกเท่านั้นเองนะ สวัสดีค่ะ จอมานค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านเทพบอกระวังรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับ อีกแล้วเหรอครับ
อืมพี่ก็บอกมันอ้วนตุ้ยนุ้ยกิน
อีก
ขนาดนั้นอ่ะเออ
เออ ครับครับอีกแล้วเหรอเนี่ยมาสกัดอีกแล้วเหรอเนี่ย
อืม ไม่เป็นไรแกบอกรักษาสุขภาพจอมานก็อย่าไปกินอะไรโหดๆนะเดี๋ยวท้องเสียกันอีกเออ
อ่าโอเค ครับครับ
เออป้องกันนะอย่าไปกินโหดเหี้ยมอำมหิตนะ
ได้ได้เทพเตือนอีกอะ
อืม
เทพสกิดอีกอะ
<laughs> เออ ได้ได้ดีนะเดี๋ยวสะกิดไว้มันจะได้ยั้งยั้งมั่งส้มตำปลาลงปลาร้าหลบหน่อย
ครับเล่าเล่าเบียร์ได้ไหมฮะ
มันฆ่าเชื้อเปล่านะ <laughs> ตลาดยืนปิดได้ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง จุดนะฮะก็วอลุ่มสามหมื่นเก้าพัน
ครับ
ตัวประคองสผกับปตทค่ะ
ครับ
มองยังไงต่อคะ
ครับ ครับก็พี่ม่อนสรุปหมดแล้วครับคือยืนได้
อ้าวที่ short มาให้ปิดหรือยังที่ short มาสั้นๆอ่ะ
ก็ที่บอกไงครับว่า
เออเออเจ๋งมากเลย
ก็วันนี้ไม่ก็วันนี้ไม่ลงแล้วก็ก็ปิดเถอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยมีข่าวดีประเด็นปัจจัยบวกที่จะเปลี่ยน
อืม อืมอืม อืมอืม
sentiment นะครับงั้น
อืมอืม
ผมว่ารอลุ้นตลาด rebound อะผมว่าง่ายกว่านะครับเพราะลงก็ลงมาแล้ว
อืม ถ้าไม่เบา ถ้าไม่เบาล่ะ
ถ้าถ้าไม่คือตอนนี้นะครับก็ sentiment เนี่ยมันแย่เพราะว่ารายฝรั่งไม่ซื้อรายย่อยก็
อืมอืม
ติดหุ้นนะครับงั้นเหลือกองทุน
ค่ะ
นะครับผมผมมองว่ากองทุนเนี่ยในช่วงสองสัปดาห์ต่อจากนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะซื้อดันดัชนีขึ้นไปนะครับทีนี้ดันดัชนีเนี่ยพร้อมปัจจัย บวกจากผมมองว่าเป็นกนง.แล้วก็เฟดนะครับงั้นต่อต่อจากวันนี้นะครับจนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยผมว่ากองทุนจะเป็นฝั่งซื้อ
อืมอืม
นะครับเราก็มีโอกาสที่จะดันดัชนีไปไปดูแนวต้านที่หนึ่งหกหนึ่งสองก่อนนะครับกลับไปยืนตรงนั้นนะครับกลับไปยืนตรงนั้นได้เนี่ยผมว่าก็ขึ้นไปหนึ่งอาจจะปิดปีที่หนึ่งหกสามศูนย์ นะครับเพราะว่าถ้าถ้าจะลงหลุด หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยมันควรจะหลุดไปแล้ววันนี้ นะครับแต่วันนี้ก็คือมีแรงสู้มาเนี่ยผมว่า ก็น่าจะประคองอยู่นะครับเพราะมันเป็นกรอบไซด์เวย์ล่าง นะครับมันต่อข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีปัจจัยลบแล้วไงครับมันรับรับไปหมดแล้วอะ
ค่ะค่ะ
ครับผมงั้นผมว่า เอ่อ คือรออันรอหนึ่งหกหนึ่งสองแล้วกัน confirm นะครับแล้วก็ค่อยค่อย
อืม confirm
trading ไปจนสัปดาห์หน้านะครับก็ไปปิดสิ้นปีไป
อืมอืม
นะครับ ใครจะถือ position คือถ้ายืนหนึ่งหกหนึ่งสองได้ผมว่าถือถือ position ข้ามปีก็ยังได้เลย
ค่ะ
นะครับงั้นหรือใครจะปิดทำกำไรก่อน สิ้นปีก็ก็ได้เพราะว่าผมมองว่าโอกาสที่จะมี window dressing เนี่ย รอบนี้มีครับเพราะกองทุนถือ position เยอะมาก ครับ
อืมกองทุนมี position เยอะมากเลยเนาะ
ครับใช่ครับ
ก็ไม่น่ากดกดราคาลงน่าจะยืนยืน sideway ที่คุณ ธวัชชัยบอกนะคะพันหกร้อยพันเจ็ดร้อยตรงบริเวณนี้อยู่
ก็ถ้าลงก็ควรจะลงวันนี้แล้วอะครับคือวันนี้ไม่ลงผมว่าก็น่าจะน่าจะเอาอยู่แหละครับ
ค่ะค่ะอ่า
ครับผมครับ
อืมน่าจะเอาอยู่นะ
ครับหุ้นหุ้นแนะนำก็บอกบอกมาตลอดนะครับก็เป็นตัวเดิมๆครับตัว
ค่ะค่ะค่ะ อ่า
เน้นกลุ่มแบงค์นะครับแต่ว่า
เน้นกลุ่มแบงค์
ถ้า ในวันพุธนะครับกนง.เนี่ยคงดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าคือฝากของแบงค์เนี่ย ก็ก็มองว่ามีโอกาสที่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าฝากของโบรกเกอร์เนี่ยก็บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ดีเงินเฟ้อยังไม่สูงก็มีโอกาสที่คงดอกเบี้ยดังนั้นถ้า
ค่ะ
solution มันออกไปเอ่อ scenario นะครับคือถ้าขึ้นดอกเบี้ย ก็จะเป็นกลุ่มแบงก์ดัน
ค่ะ
แต่ถ้าคงดอกเบี้ยนะครับกลุ่ม property จะฟื้น
อ่าก็ลองดู bet กันตรงนั้นนะฮะเสี่ยงกันนะ
อ่าใช่ใช่ครับครับ
อืม อ่ะ
ครับ
ตกลงตกลงชีวิตเอาไงกันวะเนี่ย
ก็ก็ผมว่ารับข่าวไปอ่ะผมว่ารับข่าวไปหมดแล้วนะครับงั้น
ค่ะ อ่าอ่าเลือกรับข่าวไปแล้วนะคะ worst case ไปแล้ว
อ่ารับข่าวไปแล้วนะครับคือมันอยู่ที่ว่ากลุ่มไหนจะดันเพราะว่าคือคือตอนเนี้ยผมว่ามันเออก็ก็คือถ้าถ้าขึ้นนะครับกลุ่มแบงก์จะเป็นกลุ่มใหญ่ก็ดันตลาดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถ้าคงดอกเบี้ยเนี่ยเอ่อพวกนอกจาก property นะครับก็จะมีกลุ่มที่เอ่อเป็นมีหนี้เยอะๆอย่างสื่อสารเนี่ยก็อาจจะกลับมาช่วยดัน
อืมอืม
นะครับงั้นผมผมว่าคือไม่ว่าจะคงหรือขึ้นเนี่ย มันก็จะมีตัวที่จะประคองดัชนีอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับก็เหมือนคือผมมองว่ากองทุนเนี่ยจะแค่จะสวิตช์กลุ่มเล่นหาหาเหตุผลมาเล่น
ค่ะ
นะครับในการดันดัชนีณณสิ้นปีนี้ครับ
จ้ะโอเคอ่าอ่าเดี๋ยวก็ตามไปนะอ่า
ครับ ครับครับผม
รักษาสุขภาพนะ
ครับโอเคเทศกิจโอเค
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
เออนั่นก็เป็นข้อมูลของคุณธวัชชัย ทองดีผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์นั่นเองนะฮะค่ะเป็นสรุปดัชนีหุ้นไทยวันนี้ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่งจุด